ใครเป็นผู้อนุมัติ ในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในระดับใดบ้าง ซึ่งตามที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า กรณีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยที่ได้เดินทางไปราชการสามารถเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการได้ นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการ ทีนี้เนี่ย เมื่อได้รับอนุมัติให้เดินทางไปราชการเนี่ยใครเป็นผู้อนุมัติให้ใครนะครับ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมในข้อ แปด วงเล็บสอง ในวงเล็บสองเป็นเรื่องของการอนุมัตินะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้อนุมัติการเดินทางไปราชการ ผู้บริหารท้องถิ่นยกตัวอย่างเช่นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนะครับ นายผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้อนุมัติการเดินทางไปราชการของ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองนายกเทศมนตรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น รวมถึงลูกจ้าง พนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ